สวัสดีครับ ผม tpg_th วันนี้จะมาเล่น Roblox กันนะครับ ใช่แล้ว Roblox เดี๋ยวนะ ขอรอโหลดก่อน ค่ะแล้ว โอ้ เพื่อนผมไม่ออน จะมาลองเล่นอะไรดี อะไรดี ขอหาก่อนนะ อ้าว Broken Bone IV มันจะดีนะ Let's go รอโหลดนะครับ รอโหลด นี่เมื่อไหร่มันจะมา อ้อ มาแล้ว โอเค เฮ้ย เราก็เล่นเราไม่ไอ้นั่นนะ ว่าแต่เอา อ๋อ นี่ อะไรวะ อะไรครับเนี่ย อ๋อ ของควันซ่า ไปเลย ดู โอ้โห จมดิน อ๋อ ไม่แค่นี้ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ กดสต็อป หักสี่กระดูก 300 บาท ทำลายสถิติใหม่ 300 บาท เท่าไหร่ 800 บาท ด้วยความคลาดเคลื่อนใหม่ 800 บาท ลงมา 2 เมตร 523 บาท ระดับ 5,000 ว้าว เราเล่นหนึ่งรอบเลย เรามีอยู่ 5,000 บาท เอะ ว่าแต่ แล้วเงินมันช่วยอะไรได้อะ มันช่วยอะไรได้ โอ้โห เฮ้ยมันกดไม่ได้วะ ไม่รู้ Let's go เดี๋ยว แหลกแหลก ไป เล่ ฮึบ ยิงยาก เออมาแล้วมาแล้ว โอ้ลง อือหือ อือหือ ลอยฟ้าหน้าลอยหน้าไปเลยนะครับ โอ้ เด้อ โอ้ อะไรเงี้ยเนี่ย นี่ โอ้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ อะไรครับเนี่ยอ๋อ อะไรเนี่ย อ่ะพอละ โอ้แขนหัก ฉีกขาดสี่เส้นเอ็น ว้าว โอ้ อืมอืมอืม เมืองล่มจม ไม่ใช่ ร้านค้า อู้ อัปเกรดเลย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  Let's go เราอัปเกรดมาแล้วหนึ่งแนว เดี๋ยวเวลา ขึ้นบิน เออ เสียงเน้นๆกระดูกหัก กระดูกหัก simulator ที่แท้จริง Simulator หมด หมด โอ้ โหเอาไม่รู้ หมื่น ลงที่ไหนดีอะ งาตรงนี้แม่งตรงนี้เลยแล้วกัน อาฮีอาฮีไปเลย เรียบร้อย กลบ ใช่ โอ้ ยะ โอ้ย โอ้ยไม่ได้เลย เอาไหมเอาไหม เอา ไป นะ สามสองหนึ่ง สู่ความว่างว่างอันไกลโพ้น เบลอเรียบร้อยเอากระดูกไม่หัก โอ้ โอ้ โอ้โห หมด จด อะไร โอ้โห อะไรกันมันเนี่ย ยังไม่ได้แพ้8,000เลยเหรอ มันต้องการ20,000 โอ้ โอ้โห เติมเยอะ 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 <laughs> Let's go แมวแมวมาแล้ว ไปเลย อู้เอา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 แตกแตกแตก ลองเร่งลองเร่งลองเร่ง โอ้โหเบลอเลยครับ เบลอเลย หยุด อุ้ยเวล2โอ้โห แสดงว่ามันต้องเร่งแบบนี้สินะ เราเลเวล2เราได้แล้วดอกไม้ไฟ ใช้เลยเอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้วะ ใช้ ใช้ เพื่อน กูจะใช้ดอกไม้ไฟ หรือมันให้ใช้เอง เอาเฮ้ย อะไรวะ เรียบร้อยอ่ะเร่ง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  นอนข้างเพื่อน โอ้โห กระดูกแบบแดงจ้าดก็คือแบบแดงแบบโดนแบบเน้นๆนะไม่เหลือซาก เฮ้ย มันใช้ยังไงวะ ไอ้ดอกไม้ไฟหนึ่งเนี่ย โอ้ใครใช้เป็นก็บอกด้วยนะ กด เฮ้ย ก็ได้เอาไอ้นั่นออกจิวะ โอ้ย ไม่ใช้แม่งแล้ว เอากดปิดไม่ได้อีก ไปเลย วิเร่งเร่งเร่ง เป็นไงล่ะหูดับเลย หูดับเลย โอ้โห 12,000 อ๋อ ตั้งค่าสิ ต่อไม้ไฟหนึ่ง จะให้กูเลย กระโดดไม่ได้อีก โอ้โห ไปเลย เร่ง เร่งเร่งเร่ง กึ๊บแตก โอ้ เยี่ยม เปลี่ยนแผนที่บ้าง ให้มันได้สูงมาหน่อย อ่าฮะ จ่ายเลย โอเค เงียบ มึงต้องสูงขึ้นนะ เฮ้ย เอาที่เดิม ใช่ปะ เอาเว้ย เอาเว้ย มันค้างเลยอะ อ๋อ เฮ้ย ไปกันเลย Lady go Lady go วีบ ล่างขาด เอาเว้ย อุ้ย ไม่เล็งเอา ไม่เล็ง นะฮะ เล็งอีกแล้ว กี่เมตรเนี่ย 195 เมตร โอเค สูงมา ใช่ มันสูง เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ใจดอกไม้ไฟไม่ได้ ใช้เลย วิ ไม่ใช้แล้วกัน ลง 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 โดน เรียบร้อย แต่ดูหักน้อยมากแต่ไปเร็วมาก ได้กี่บาทมาดูกัน โอ้ 7,000 ดอกไม้ไฟหนึ่ง ใช้ไม่ได้ เรียบร้อย Let's go ไม่รอแล้ว หัก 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 นี่ โอ้โอ้ ร่างกู แตก แตก เน้นเน้น ไปเลย โอ้โห ได้เงินเต็มเต็ม โอเคครับ เป็นประมาณนี้สำหรับเกม เกมอะไรวะ Broken Bone IV นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าถึง 1,000 ไลค์ ผมจะไลฟ์ฟรีท็อปเป็นครั้งแรกนะครับ ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า อู้ เดี๋ยวนะ